สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สุขศึกษาและพลศึกษา by ครูมนตรีนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูก็จะ ทำการสอนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับใน ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับในคลิปแรกนี้ขอสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สามเลยแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะทำการสอนในหัวข้อของอาหารหลักห้าหมู่ นะครับว่าในอาหารหลักห้าหมู่เนี่ย มีสารอาหารอะไรอยู่บ้างและในแต่ละหมู่มีอาหารจำพวกไหนอยู่บ้าง นะครับแล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงเรื่องของอ่า ธงโภชนาการนะครับว่าในธงโภชนาการ มี อาหารอะไรอยู่บ้างครับอ่ะ สำหรับ อาหารหลักห้าหมู่นะครับเราก็จะมาเริ่มไล่กันตั้งแต่หมู่ที่หนึ่งก่อนเลย นะครับสำหรับอาหารหมู่ที่หนึ่งนะครับอาหารหมู่ที่หนึ่งนี่ คืออาหารจำพวกเนื้อสัตว์ นม นะครับไข่ ถั่ว นะครับนี่คืออาหารหมู่ที่หนึ่ง นะครับสารอาหารที่อยู่ในหมู่ที่หนึ่งก็คือสารอาหารจำพวกโปรตีน นะครับเดี๋ยวช่วงแรกๆเราก็เรียนรู้ว่าแต่ละหมู่เนี่ยมีอาหารอะไรอยู่บ้างแล้วสารอาหารอะไรอยู่ข้างใน หมู่นั้นนะครับส่วนหมู่ที่สอง คืออาหารจำพวกข้าวอาหารที่เป็นแป้ง น้ำตาลเผือกมัน นะครับ สารอาหารที่อยู่ในหมู่ที่สองนี่ก็คืออาสารอาหารที่มีชื่อว่าคาร์โบไฮเดรต ครับส่วนหมู่ที่สามหมู่ที่สามนี่คืออาหารจำพวก ผักต่างๆนะครับผักต่างๆทุกๆผักเลย นะครับทุกๆผักเลย นะสารอาหารที่อยู่ในหมู่ที่สามนั่นก็คือ อ่าเกลือแร่ นะครับหรือแร่ธาตุต่างๆนะส่วนหมู่ที่สี่คืออาหาร จำพวกผลไม้ นะครับซึ่ง ผลไม้ก็ มีวิตามินสูงนะครับสารอาหารแน่นอนแหละเป็นวิตามินอย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นะครับส่วน หมู่ที่ห้าอาหารจำพวกไขมันนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันจากพืชนะครับหรือจากสัตว์นะครับ เป็นอาหารในหมู่ที่ห้า นะครับ นะ สำหรับอาหารทั้งห้าหมู่นะครับแต่ละหมู่ก็จะมีสารอาหารที่แตกต่างกันออกไปนะครับการรับประทานอาหาร ในแต่ละวันควรรับประทานอาหารไม่ซ้ำกันเพื่อให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละวันครับ สำหรับนักเรียนทุกคนนะครับช่วงนี้นะครับครูก็อยากให้นักเรียนแค่จำแค่ว่าในแต่ละหมู่มีมีอาหารอะไรอยู่ในหมู่นั้นบ้างส่วนสารอาหารก็ต้องจำควบคู่ไปอีกนะครับจำก่อนนะค่อยทำความเข้าใจก็ได้นะครับแต่ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ครูก็จะมีเพลงมาให้นักเรียนร้องเพื่อจำนะครับเพราะในเนื้อเพลงมันก็จะบอกว่าแต่ละหมู่มีอา อาหารอะไรอยู่ในหมู่นั้นบ้าง นะครับ อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งกินเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้ร่างกายแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างกินเป็นอาจิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายให้วิตามิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นช่วยอบอุ่นร่างกายอ่ะ นี่คือเพลงที่อ่าเป็นเพลงเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่นะครับที่นักเรียนก็ควรที่จะจำกันสักนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวเองจำได้ในในเนื้อหาตรงนี้ นะครับ นะเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ในวันนี้นะครับเนื้อหาก็จะมีเพียงเท่านี้จดจำนะครับจดจำในแต่ละหมู่ว่าแต่ละหมู่มีอาหารอะไรอยู่และในหมู่นั้นอาหารจำพวกนั้นมีสารอาหารอะไรอยู่บ้าง นะครับ ส่วนในเรื่องของธงโภชนาการนะครับธงโภชนาการคือ อ่าตัวกำหนดว่าในหนึ่งวันนะครับร่างกายของคนเราเนี่ยต้องการอาหาร อะไร มากอะไรน้อย นะครับเขาจึงกำหนดให้เจ้าธงโภชนาการเนี่ยมาให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามได้เรียนรู้กัน นะครับธงโภชนาการนะครับก็จะมีลักษณะหน้าตาก็เป็นแบบนี้ นะครับเป็นลักษณะเป็นรูปธงสามเหลี่ยมนะครับ ด้านแหลม นะครับ ด้านแหลมด้านหนึ่งนะครับ ตั้ง เป็นฐานนะครับ ส่วนด้านแหลมสองด้านนะครับก็จะ ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะมาดูกันนะครับ ไล่มาจากด้านบนลงด้านล่างนะครับจะสังเกตเห็นว่า ในหนึ่งวัน นะครับร่างกายของคนเราต้องการอาหารจำพวกข้าวและแป้งเป็นจำนวนมาก นะครับเพราะข้าวกับแป้งนี้เป็นอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายของคนเรา ครับให้พลังงานเพราะฉะนั้นคนที่ต้องใช้แรงเยอะๆจึงต้องรับประทานเนี่ยอาหารจะ ข้าวกับแป้งเนี่ยต้องทานเยอะๆนะครับเพราะให้พลังงานกับกับกับร่างกายเป็นอย่างดี นะครับอ่ะมาอยู่ชั้นที่สองครับชั้นที่สองลองลงมาหน่อยก็จะเป็นพวกผักผลไม้ผักผลไม้ร่างกายต้องการนะครับแต่นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าในส่วนของผักเนี่ย จะใหญ่กว่าส่วนของผลไม้นั่นหมายความว่าร่างกายต้องการผักมากกว่าผลไม้ มาดูชั้นที่สามครับชั้นที่สามก็จะเป็นจำพวกนมนะครับกับเนื้อสัตว์ นะครับเห็นว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่มีมันเยอะนะนะครับกินเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยอ่ามันได้รับอ่าเขาเรียกว่า โปรตีนนะครับเพียงพอกับร่างกายนะและสุดท้ายนะครับชั้นที่เล็กที่สุดที่ร่างกายของคนเราต้องการนะครับแต่ว่า ไม่ต้องการในในจำนวนที่มากนั่นก็คือ อาหารจำพวก น้ำตาล น้ำมัน นะครับร่างกายต้องการนะครับแต่ต้องการในปริมาณที่พอเหมาะนั่นหมายความว่าน้อยกินมากไป กินมันๆมากไปก็จะเป็นอะไรครับโรคอ้วน นะครับกินน้ำตาลมากไปก็จะเป็นอะไรเบาหวานนั่นครับอะไรมากๆไม่ดีครับต้องอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ มีเนื้อหาใจความเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับไปก่อนแล้วครับ